สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ดิฉันขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสกับเสน่ห์ของวัฒนธรรมไทยที่งดงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราค่ะ วัฒนธรรมไทยเปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และเผยแพร่สู่สายตาชาวโลก สิ่งแรกที่ผู้คนทั่วโลกประทับใจในวัฒนธรรมไทยคือความอ่อนโยนและรอยยิ้มที่เป็นมิตรของคนไทยเราต้อนรับทุกคนด้วยไมตรีจิตและความจริงใจทำให้ประเทศไทยได้รับฉายาว่า สยามเมืองยิ้ม สิ่งที่สองคือศิลปะและวัฒนธรรมที่หลากหลาย ประเทศไทยมีศิลปะและวัฒนธรรมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมอันงดงามของวัดวาอารามประติมากรรมที่ประณีตหรือศิลปะการแสดง สิ่งที่สามคือประเพณีและเทศกาล ประเทศไทยมีประเพณีและเทศกาลที่น่าสนใจตลอดทั้งปีเช่นสงกรานต์ลอยกระทงและปีใหม่ไทย อย่างที่สี่คืออาหารไทยรสชาติอร่อยเป็นอาหารที่รู้จักยอดนิยมและถูกชื่นชอบไปทั่วโลกด้วยรสชาติที่กลมกล่อมและหลากหลายวัตถุดิบทำให้อาหารไทยเป็นหนึ่งในอาหารยอดนิยมของโลก สิ่งสุดท้ายคือภูมิปัญญาไทย ชาวไทยมีความรู้ความสามารถและภูมิปัญญาในด้านต่างๆ มากมาย เช่นการทำผ้าไหมการแกะสลักการทำเครื่องปั้นดินเผาซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ เราจึงอยากจะขอชวนให้ทุกคนรักษาวัฒนธรรมอันสวยงามนี้สืบนานต่อไปด้วยกันนะคะ